เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกบย่างครับนี่
กบย่างจ้ะ เดี๋ยวเครื่องขึ้นไปตำก่อน
กบย่าง
ต้มไว้โดนเติบละ
โอ้ยอ่อนซ้อนเต้นยสวสันวาสีตัว
หอม กบ
กันผู้เก่งหนึ่งนี่อยู่นี่ได้แกงอยู่สามหม้อสี่หม้อบ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับปวดปวดพี่น้องเอ้ยมีแต่ต้นง่ายๆครับวงผมเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เรียบร้อยบ่เด้
แม่นพี่น้องแฟนครับ
เอ้
สุหมองสุบอนล่ะเบิ่งในเปียงแกงกบแซ่บ
ผู้ใดมักขาวองค์มาเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนช่วงเที่ยงๆครับพี่น้อง เที่ยงนี้มื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่ทายอยู่แล้วครับอยู่ไห้อยู่หน้าเฮา เฮ็ดคันค่ายรีสอร์ทยังบ่ทันแล้วอยู่ ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ซอยกันบ่ลึงพึ่งเผือดเจ้าว่าหยังเป็นหยัง ไปเบิ่งเมตู้ มื้อนี้สินำเสนอ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
เดี๋ยวพี่เบิ่งเมตู้ กำลังไผ่เฟียง ไผ่เฟียงเพื่อว่าสิได้ไปใส่คันค่ายก็ห้อมหลายเติบละ
ๆจ้าหวัดดีจ้าอัน ให้เฟี้ยงบ่แม่นเฟี้ยงอันตีเอาเด้เฟี้ยงเกี่ยว
เฟียงลำเฟียงต้น
ต้นมัน
อืม
วัยรุ่นเราสิไปมะมุ่งกันกันค่ายรีสอร์ทหลังที่สาม ธรรมดาเราสิเป็นหลังอยู่กลางแล้วบัดนี้
<laughs> โครงการผิด
วางแผนโครงการอัน
วางแผนผิด
วางแผนผิดก็เลยได้มาอยู่ริมจ้า
เดี๋ยวอีว่าพี่น้องไปเบิ่งก่อนว่ามันออกมารูปแบบใด
นี่ก็พอดีล่ะได้เอาเตียงไปตั้งวัยรุ่น
อืม ก็ว่าสิเฮ็ดใส่เตียงนำเลยเมตู้
อันยามพี่ยามน้องมากก็จะ
โอ้มื้อนี้ไผไผแล้วตัวนี้ แม่น้องไผเฮ็ด
เอาขึ้นร่องแม่อันน้องไป
ครบแล้วเด้เหลือแต่เอาขึ้นประกอบ
ขึ้นร่อง
ที่เหลือแต่ประกอบ เดี๋ยว พา พี่น้องเราไปเบิ่งก่อนว่าเป็นไดลักษณะออกมา ลักษณะที่เฮ็ดออกมาปีนี้เฮ็ดแบบความแข็งแกร่งความมาตรฐาน สุปีก็สิเอาเป็นก้อนเฟียงลงมา เทินทับปีนี้ก็เลยเฮ็ดออกแบบ คล้ายๆกับทรงเถียงนาก็แม่น เพราะว่า สิเดียวไผ่เฟียงนี่ปกนี่นะครับนี่ไผ่เฟียงมาปกที่มีตู้เฮ็ดอยู่นั่น เฮ็ดก็สิเอาเตียงก็มาวางไว้ไว้ในห้องนี่แหละครับเอาเตียงมา เตียงใหญ่มาวางไว้น้ำตำ ก็ว่าสิเต็มห้องพอดี พ่อย่ำจากนอนก็สิได้นอนสำบายบางคนก็ว่าย่านมันจืดมันอื่น หลังจากเฮ็ดแล้วก็สิเอา ปูนขาวมาห้อยหน่อยนึงครับปูนขาวมาห้อยน้ำพื้น ตามที่แฟนคลับเคยบอกนะว่า สิเฮ็ดสุ่มเฟียงนี่ก็ต้องเอาปูนขาวมาห้อยเด้อว่าซั่น ครับ เบิ่งเด้อสิเอาให้เบิ่งนะครับ เฟียงที่มีตู้เฮ็ดไว้ก็สิมาอยู่ลักษณะนี้ เมื่อคืนนี่ครัวสิแล้วก็เพิ่นรุ่นเฮ็ดไว้ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นสมมุติซื่อๆเด้อนี่พี่น้องบ่ทันได้เอาอีหลีนี่สมมุติไว้ ตัวนี้ก็ต้องย้อนมาหน่อยหนึง นี่ เฮ็ดไว้ เออเพิ่นรุ่นลืมภาพไปเบิ่งข้างในตัวข้างในว่าความแข็งแกร่งมันจังได เบิ่งข้างในบ่ได้ลืมพาพี่พ่อน้อง นี่เสียกเฟี้ยงนี่สิมัด ตามจุด แต่ละก้อนสิมัดมานี่แล้วก็ตัวนี้มัด มัดคือกัน ตัวนี้มัดเชื่อมกันบ่ให้มันหงายบ่ให้มันหงายออกไปทางนี้คือมันดึงเกาะกับตัวนี้ไว้ ทุกตัวเสียดคือกันครับ ทุกตัวเสียดไว้คือกันเกาะไว้เพื่อว่ามันสิความแข็งแกร่ง อันนี้ถึงมันสิบ่หนาปานใดก็สิได้แต่บรรยากาศความเย็นหนาวแน่จักหน่อย นี่นะครับ แต่ด้านก็เสียดไว้ ความมาตรฐานความแข็งแกร่ง บ่ ถือว่า แข็งแรงก็ทุกเที่ย ทุกเที่ยว เฮ็ด เฮ็ดให้มัน คือว่าบ่ยังไดก็บ่ล่ม แม่นยังไดแม่น แม่นว่า สเวสำนึกล่มยากบ่ง่ายนี่ หลักนี่ก็ฟังแน่น เดี๋ยวอีพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีก หลังหมู่ทางพุ่น นะครับอีกสองหลังหนึ่งทางพุ่น สองหลัง เฮ็ดไว้ บ่หนาหรอกครับเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศเย็นๆ ความเย็นความหนาว ผู้มาจากนอนกับพื้นเฟียง บรรยากาศเย็นๆบ้านเฮาบรรยากาศธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ อยู่ทงอยู่ทา ก็ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง อันหลังเมื่อหันนี่หลังหลังใหญ่หลังนี่มันเป็นเฮ็ดเป็นหลังแรกครับนี่ หลังแรก หลังแรกมันก็สิบ่งามปานใดแต่ว่าหลังที่สองก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ ออกมาคอยปรับปรุงคอยปรับปรุงเพราะว่าเฮา ออกแบบใหม่เฮ็ดใหม่นะครับ ประมาณนี้ล่ะ เฮ็ด เฮ็ดไว้เพื่อว่า ได้นอนทงนอนทายามลูกหลานออกมา ช่วงปีใหม่ก็สิได้ กินลมชมวิวนำกันบรรยากาศเย็นๆ ทางพุ่นเหลียวเห็นอยู่นั่น อันซุ่มเขาอันสามทหารเสียของกับไอ้คมโคนกับนมเย็นนั่นตั้ง เอาเฟี้ยงหมอกแห้งโอ้ยหมอกปานฝนตกพี่น้องเอ้ย อ้าวจะได้ก็ไปเบิ่งแนวอยู่ในกินน้ำแม่น้องไผ่อีกเทื่อนึงครับ ทางนี้แม่น้องไผ่ก็ เฮ็ดน้ำยากระปุ้นกบย่างครับนี่
กบย่างจ้ะ สิเอาเครื่องขึ้นไปตำก่อน
กบย่าง
ต้มไว้โดนเติบละ
มื้อนี้บ่ได้นำเสนอในการเฮ็ดแนวกินปานใด
ค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่าง
หิวข้าว
หิวข้าวต่างคนต่างยาก จังซั่นล่ะจะมีตู้ไผ่เพียงงอกๆอยู่อสมเพิ่นกำลังไปหาผักมีสีใบมากินกับข้าวปุ้นอยู่
เก็บ
เอาเดี๋ยวก็มาซด ข้าวปุ้นน้ำกันแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง แฟนคลับสุหมองสุบอนแล้วครับ ผู้ติดตามผู้เบิ่งบ่ว่าอยู่บ้านไกลบ้านไกล ทางพี่น้องบ้านเรายุ่งก็มาเด้อ โอ้มาคากว่าซั่นหมู่
บ้านเรายุ่งเพิ่น บ้านเรายุ่งเพิ่นก็เบิ่งหลาย
แม่นแม่นขอบคุณหลายๆกับหมู่ซุ่มยาซุ่มป่าซุ่มลุงโอ้หลายเครื่องบ้านหนึงพุ่นละแถวเรายุ่ง บ่ว่าสิอยู่ไสก็ดีขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง บางเที่ยเว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่ม่วนส่วนหูปานใดก็ขอต้องขอโทษขออภัย เว้าตรงๆโป๊กๆแล้วล่ะพี่รุ่นไงเว้าง่ายๆ อืมคำใดบ่ม่วนคำใดบ่ นั่นก็ต้องขออภัยหลายๆครับ แต่อันดับแรกก็ต้องมากินข้าวสวยนำกันเด้อมื้อนี้ให้แม่น้องไผเฮ็ดก่อน ช่วงนี้แม่น้องไผกำลังสิเลือกบักพริกบ่ได้ใส่พริกแกงบ่แม่น้องไผ
บ่จ้ะใส่ใส่พริกบ้านเรานี่ล่ะมันจั่ง
เอาสายตรงเลยติเห็นบ่ โอ้ยอ่อนซ้อนแต้นยสวสันว่าซี่โต
หอม กบ
คันผู้จังหนึงนี่อยู่นี่ได้แกงอยู่สามหม้อสี่หม้อพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมันจังนัวเนาะ นี่ล่ะมันจังนัว
อันนี้
เพราะว่าคันมันกบหลายอีหลีเด้นี่ผู้เอาโพด
ตำก่อน
ห้ามโลพุ่น
ตำแห้งบ่ได้
แต่ว่าบ่
เอาเกลือใส่
บ่ว่าแม่นบ่ถึงโลก็เรียกหน่อยเด้อนี่คันมันตัวสดมันเด้นี่
อันคันผู้อัน
อืม
เกือบโลพุ่นล่ะ
เออบ่ถึงโลก็เรียกหน่อยก็ยังวะเนาะ
คือพ่อ
เฮือสิโลพุ่นบ่
คือพ่อปีมันอึด
เนี่ย ว่าปีมันเดือดมาสามตัวสี่ตัวนี่ก็ได้หม้อหนึงก็ได้เด้อนี่น้ำสีใสๆตั้งแรงแน่นี่
แม่น
บ่
สามตัวกับพ่อแจง
นัวคือเก่า ใส่ชูรสใส่เกลือน้ำปลาแดกสีปุ๊กๆนี่ห่วย ไข่อยู่เด้อล่ะห่วยห้างหนึงกันยามบ่มีอีหลีปลาทูน้อยตัวเดียวก็แล้วได้อยู่เด้อล่ะ
ป่นใส่
เออปนใส่น้ำสีจงเลี้ยงนี่ก็ห่วยหิวๆมานี่บ่อยากจะบอกคือกันละเว้ย
มีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยมีหลายก็เฮ็ด
เอ้า แม่นมีหลายเฮ็ดตามหลาย
แซ่บคือเก่า
ขั้วใหญ่ขั้วใหญ่แม่นขั้วใหญ่ หมู่อยู่ในบ้านอีกประมาณโอ้เอาออกจากกันในแก๊กๆอยู่ หมู่อยู่ในบ้านก็ประมาณ เจ็ดแปด คนเด้ทั้งลูกทั้งหลานทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่บางเที่ยมันก็สิออกมากินนำอืม
เดี๋ยวบางเทียกับพ่อท่วมกัน
บางเที่ยก็บ่โทมบางเที่ยก็ต้องจงไว้ท่าเพิ่นจังซี่นะ
อย่างนี้เป็นอันต่างคนต่างมีธุระ
แม่น ต้องเฮ็ดเพียๆไว้ เพียหมู่ในบ้านลูกหลานแน่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่ เอาได้ก็มากินนำกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบอนกินแล้วก็ลุยกันพุ่นล่ะ
เฮ็ดซุ่มต่อ
สวยสุ่มต่อบ่ทันแล้ว เมตู่บ่ได้เซาตีนเซามือดอก
สองมื้อสามมื้อแล้วเนาะ
แม่นเฮาก็เฮ็ดไว้ เอ้า
ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่เมงที่ให้เฟี้ยงมาเฮ็ดกันค่ายรีสอร์ทพ่อใหญ่เมงแม่ใหญ่ต่อจ้ะ
บ่โอ้ย เออ อ๋อเพียงพญเมง
แม่น
อืม
พ่อใหญ่เมง
อืมเราว่าไปเกี่ยวหรอจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเอาจัดตัวสนุก
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เพียงมื้อนี้หายาก ผู้เอาโพดบ้านหนึง มีบ่เกิน สี่ห้า คนดอกเกี่ยวมือเอาเฮาเด้นี่ แต่ว่าเบิ่งแล้วทางสายสกล เขาเจ้า เขาเจ้าสิเกี่ยวมือหลายสังเกตเบิ่งแล้ว เอาจังได๋ก็มาตึกมากินข้าวนำกันแม่ตู้ซ้อแล้วไปแล้วนี่
โอ้แล้วแล้ว นี่นะ
เจ้ โอ้ย
ในจิตว่าพ่อเราได้แต่ว่า
ถ้าเกี่ยว
เจ้
นี่เพีย
มืออั่นมันก็ได้กินข้าวแซ่บแหมวัยรุ่น
เพีย
แม่น
มันสิบ่มีดอกหญ้าหลาย
บ่คือตะกี้เฮามีแต่
ถ้าเรา ใช้รถเกี่ยวนั่นดอกหญ้ามันหลาย
อืม
เราก็ต้องเก็บก่อน ก่อนสิมา
โอ้ยหอมห่วยห่วยหอม ใบบุกหูดหอมกบย่างนี่บ่
เดี๋ยวสิ
เอาน้ำเขาน้ำเขา
เอาแต่หัวตำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หึท้องห้องออกออกแล้ว
ไปล้าง
เอาแต่หัวตำ
อันแจ๋บ่เนี่ยแจ๋บ่
บ่บ่
อืมบ่ได้แก้ยากหรอกแม่นไผเฮ็ดเอง
ขาตุ้ยเอาไว้
อืม
เดี๋ยว
ท่า
ขาตุ้ยแต่กินกับข้าวแซ่บๆ
ไปล้างมือมาเฮ็ดแม่น้องไฟก่อน ล้างมือมาซอยแม่น้องไฟกันเด้อ
อืม
หิวข้าวแล้วพี่น้อง เอาตอนลงจ้ะ
เอามาขึ้นมัน
โต้ยมาคืน
ขาตุ้ยมาขึ้นเรา
นี่น้ำ น้ำนัว
น้ำนัวน้ำพริก
ตำหัว
ตั้งนี่แม่ น้องไก่กำลังไปเอาผักมา
ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
ผักอย่างแน่ล่ะนี่
โหระพาอหย่างละเฮ้อผักสลัดผักซี่จีนผักซี่
มีผักชีจีน ชีลาว
ลาว <laughs> จ้ะ
กะหล่ำ
กะหล่ำปีจ้ะ
โอ้ครบสูตรเลยผักกินกับอันข้าวปุ้นมื้อนี้
ครบอย่าง อันนี้ไม่ได้ปลูกเองแต่ว่ามื้อนี้ปลูกเองหมดจ้ะ
อืมโอ้แม่นกะหล่ำปีบ้านเฮามันปลูก เขาเจ้าว่าหนาวๆเด้มันยังมันยังเป็นห่อดีแต่ว่ามันมีสายพันธุ์ที่ว่า
แม่น ปลูกก็ได้อยู่ดอกเคยปลูกอยู่ปีหนึ่ง
หมูหนักหมูเบาไหม
แม่น
แม่นอ๋อ
ปีหนึ่งปลูกมันก็ห่ออยู่
ให้แม่น้องไก่เอาไปล้างก็เด้อพี่น้อง
ล้างก่อนจ้ะ
โอ้เสียงเป็นไงกำลังมาพอดีเลย
เราจำไงไปรุ่น
โอ้เสียงนี่จำ
เออจำไง
ซอยนี่มีผู้เดียวล่ะเสียงตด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 มา กำลังมา แม่บ่มานำตัวนี้ เอา มีน้องไฟปรุงอยู่นี่พี่น้อง
ใส่ไว้แน่ล่ะจ้ะจ้ะ <laughs>
บ่แน่ใจเห็นบ่
บ่แน่ใจ
ใส่เพิ่มเติมมันสีสีอย่างน้อยเด้มันยังแซ่บอันน้ำยากระปุ่น
ปลา แม่น เราต้องไปใส่ข้าวปุ้นใส่ผักอีกเนาะ
ที่แรกพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อนั่นอันเหลียงๆนั่นมันกบเด้อนั่น โอ
แม่น้บ่แม่นฟองเลยพี่น้องมันเป็น
แม่นมันกบ ไปแซ่บปลาลาบนัว ใส่ไปใส่ไปเดี๋ยวหอมมุยห่วยเลยพี่น้อง หอมใบหูดหอมกบย่างเออ ผักโผดโพโล ซีมมึงดูแม่น้องไผ่ ในเวลาซีมไป
ซิมอยู่
ฝุดลวงลวงอยู่ กบย่างบ่ว่าโดนไปดอกว่าเนาะ แต่ว่าก็โดนบ่โดนก็
โดนเติบแล้วแม่น้องไผ่ต้มไว้
จนว่า กบเปื่อยพุ่นแล้วบักพริกเปื่อยพุ่นแล้วสมควรเนาะ จางเข้ม
พอดีละ
ติ
จ้ะ
พอดีก็ปรุงลงตัวห้องมัน ห้องหลายเตียเดียท้อง <laughs> พอดีพอรุ่นบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยไปประชุมน้ำเพิ่น บ่ดีว่าโอ้คือบ่ตอนเฮ็ดคือบ่เฮ็ดให้เห็นน้อยๆพอรุ่นบ่ อันไปประชุมบุญน้ำเพิ่นอยู่ ไป
โอ้เดี๋ยวเอาหอมมาใส่
เอาหอมมาใส่ติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปวดลวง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 แล้วบัดนี้ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง มื้อนี้ โอ้หอมมุยมวย มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกันเด้อมื้อนี้ ซดน้ำยากระปุ้น กบย่างแซ่บๆฝีมือแม่น้องไผครับ โอ้ ผักโผดพวกเราพี่น้องแต่ต้นใหญ่ๆครับวงผมเนี่ย บ่ต้องว่าที่ข่อยจองเด้อตัวนี้บ่ต้องว่าครับ ขาดโลกก็ขาดหน่อย แม่น้องไผใส่เงียบมัน ทั้งย่างทั้งออม
ใส่แยบย่างไว้พี่น้อง
ซิมๆมันก่อนไว้สิ
แต่ว่ามันก็เป็น
<laughs> มาเด้อพี่น้อง มึงในเปียงแกงกบย่าง
เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เรียบร้อยบัดเด้
แม่นพี่น้องแฟนครับ
เอ้ ย
สุหมองสุบอนน่ะเบิ่งในเปียงแกงกบแซ่บๆ
ผู้ใดมักขาวองค์มาเด้อ
<laughs> โอ้ยมักแน่สุคนอยู่เด้อขาววงวันนี้ เสียบกินก็เขาอันสิกินแกงหน่อยซะบ่ว่ามันคักอยู่เด้อ
ขาว
เอามาเด้อพี่น้องบัดนี้ในเวลากินข้าวสวยนำกันเด้อส่วนข้าวปุ้น
มื้อนี้อั่น
น้ำยากบย่าง
เบ้าปุ๋ย
แม่น้องไผเฮ็ดบ่เคยผิดหวัง
มื้อนี้เบ้าปุ๋ยบ่ได้มาสดกับปุ่นข้าอั่น
แซ่บคือเขียว
แกเพียงพี่น้อง
โอ้ยใกล้แกก่อนเฟียงต่างคนต่างมีภารกิจบ่คือกัน
แม่นแกเพียง
แต่ละคนมาเด้อมาเด้อเด็กน้อยเอ้ยคน
มื้อใหญ่ก็กินอยู่ในบ้านแล้ว
บ่ไปเด้อหลายไปหาเพิ่นเด้อลูก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
คนมัก
อันกินผัก
เอาใส่ทาข่อยจะติวสองติวนี้เด้อเฒ่า
อืมใส่ไว้ทาอยู่
เอาไว้ให้อยู่เครื่องโล
โอ้ บ่หดปานนั้น ฟังฟังมึงก่อนไหม
ปนบ่
ผักหลาย อันเด้อพี่น้องเอ้ย มันสดกับปุ่นแจงอันกบย่าง นี่ถึงครับพี่
ก็สอนจ้ะ
กินผักก่อนกินข้าวปุ้น
ผักแบบอยู่สวนนี่ล่ะค่ะ
จะว่า เอาหยังกับมีตัว
ถ้วยนั่นละว่างอยู่หั่น
ตัวนี้สองอันเนี่ย
เออนั่นมาโดดไปรุ่นถ้าจะอยากตัก
อืมหาเที่ยอยากทักตอน
อืมเราจะอยากตักตอนกิน
โอ้อาเทียที่เท่าตอนมาตี
อืม
แม่น
ไม่พอจะสวย
เอา
ตอน
เราจะกินตอนตั้งหากเนาะ
อืม ตอนไป
กินกับปุ่นก็ว่าข่อยว่าเจ็ดซีซีกินกับเขานี่หอมหินหิน
แม่พี่น้อง แม่น้องไอ้มักกินผักหลายก็เลยใส่กระปุ่นหน่อย
นะเขา เขาได้ไง
<laughs> มักผัก
มักผักหลายกับตอนว่าดีว่าเด้เนาะ
<laughs> มักผักกับตอน
อืม อืม คือกันเบิดมักผักกับตอน
สาวองค์ใหญ่ๆแต่เดี๋ยวเนาะ
ไม่ถูกข่อยเอาทับพี่มึง โอ้สะพี่มูนี่กันพูด บ่แห้งแงมยกบ่แก่นในของแท้นี่ ลืมบ่ได้ดอก ขาองค์คือเพิ่นวานล่ะ
สาวองค์
อืม ลางคนเอิ้นขาองค์ลางคนเอิ้นขาตุ้ยเด้ คือกันบ่บูว่า
เพื่อบุญเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าบ่หอมใบหด
หอมมุยหวยปานบุญ ตอนนี้ก็พอดีนำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ตอน ช่วงตอนเช้าพอดีไปติดงานประชุม วัดบ้านโรงเรียนประชุมนำกันมื้อนี้ โอ้ แก่นขอรอปลาลูกนั่งแต่ตีไว้ข้าว
เติมน้ำจังหน่อยก่อน
พระองค์
เอาองค์มัน
มาเด้อยายหวน
อืมคนลงอยู่ว่าอยู่
มากินข้าวปุ้นเด้อ
อืม
แกงกบย่างเด้มื้อนี้ ไปซื้ออั่น ปอฟางแล้วว่าโอ้ยอยากแกงข้าวปุ้นเด้ล่ะ
ว่า
บ่เอิ้นเลามาพร้อม
อยู่ไกลเราสิมาอยู่
มาพาหลาน พาหลาน
เอาอยู่บ่พ่อ
เพื่อนครับตุหมองตุบอนน่ะมาเด้อจ้ะ ผู้ใดมักข้าวปุ้น
ว่าแม่นผู้ใดก็มักข้าวปุ้น <chuckles>
อืม มันกินไง
ง่าย แซ่บพร้อมจ้ะ
เพียงแต่ว่าผู้ใดสิมักน้ำยาแบบใดซั้น
ผู้ลงคนนี้มักน้ำยากะทิ
อืม
อันนี้คือน้ำยาปลาตินี่
น้ำ น้ำยา
ยาปลากบ
ปลากบ
อืม
<laughs> น้ำยาปลากบ
แถวบ้านเราก็ว่าแม่นคักเติบพู้นแหล้วน้ำยากบ
ไปแพ้ไปไปไปนั่งอยู่เล่นข้างนอกกันนี่ล่ะไป
สมมุติว่านี่น้ำยาไก่อันนี้น้ำยากบ คันคนอีสานนี่ห้วยปีแล้วกบไปแล้ว ส่วนมาก
เอาเป็นหยังล่ะแม่น้องไอ้กินได้ทุกอย่าง <laughs> ว่าอีสานลาวไทย
อืม อ้าว เฮ็ดแกงกบใส่กะทิเป็นไดคือบ่ล่ะ
บ่เคยเฮ็ด
เนาะ ลองมึงเตียนี่เป็น
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม เราสิลองอยู่
เอาอีสานผสมภาคกลางลองเบิ่งเปียง
เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิลองอยู่
เป็นแบบลูกครึ่งสิลุงมึง
อืม เฮ็ดแบบผ้าสูตรลองเบิ่งเปียงมันเป็นไดหนอ นี่แต่ว่าแกงเขียวหวานกบเด้อติ ต้องลองต้องลอง
กะทิกบซะ
ใส่กะทิก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง
จัดซึจัดซึตรงลำอื่น
กะทิกบอ่ะ
อืม
กะทิกบ เว้นมื้อแหน่
เล่นแตะเสียนเลยต่อเทียม มันเด้อบ้าปุ้ย <laughs>
เฮ็ดเส้น
กำลังแก็บเตียงอยู่ เจ้าว่าได้
อืม แกงเฟี้ยงแกง ไก่งัว เฮ็ดซุ่มก็บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิลุยกันอีก
มื้อนี้เฮาสิแล้วบ่
เพียงว่าวันสิแล้วอยู่นั่นล่ะ
มื้อนี้เอาให้มันแล้ว อยากไปงมเจียดจ้าแล้ว น้ำกำลังบก
กบสิหนีให้จากหมดแล้วพี่น้อง อยากอยากแต่นับสุ่ม ห่วงกบกับห่วง ห่วงเจตจายันบ่ทัน
เป็นเจที่จานนี้ก่อน
คันน้ำบกมันหนีดีเลยปะเนี่ยรุ่นมันเต็มไปเลย
โอ้ยมันหนีไปน้ำน้ำแล้วมีตัวทำไมมันก็ของไง มาเด้อพี่น้องทางบ้านเรายุ่ง ทางบ้านหลายๆหมองแล้วครับเอาเลาะเฮานี่
มันก็เบิ่งคือกันเนาะ
อืม เอฟซีสุหมองสุบอลแล้วครับ
หมองบ่อน
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามที่เป็นกำลังแรงใจให้อยู่ตลอดครับ
ดีใจ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ
อืม เต็งบ่ได้ตอบไปจัง
<laughs> แล้วบ่ได้ตอบจ้ะ มาคำใดก็อ่านคำนั้นล่ะคอมเมนต์ฮู้ฮู้เบิดล่ะเพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใด
บางเที่ยอั่นตอบบ่ทั่วถึงก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ตอบคอมเมนต์บ่ทั่วบ่ถึงก็ขออภัย
ดีใจจ้ะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้
ติดมือดีเว้ย
จานสองเลยกิน
เนี่ยแซ่บ
<laughs> แม่ไม่ก็ได้จานสอง <laughs> ลุงรุ่นบ่ทัน
ขอโทษขอโทษมันบ่ธรรมดาตัวนี้ฝีมือนี่
ได้พอกับสองจานละ
เตี้ยขนาดว่าเจ้าน้อยๆก็บ่เตี้ยแรกเตี้ย
จานสองเลยอะ
เดี๋ยวเราก็สิเอาจานที่สามอีก
วันค้างขึ้นล่ะ มามาพี่น้องหมู่มักเส้น จะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสมบัตินะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
ตัวว่างกัน
เพราะว่าจังน้อยก็สิได้ไปพาพี่น้องไปชมเตียงอีกอยู่กินข้าวแล้วเอาฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
จ้า
ดีจ้า